ชายผู้ปีนข้ามกำแพงโดดเดี่ยวถูกทหารอิสราเอลจับตัวไปในสนามรบเผชิญหน้ากับการคุกคามด้วยกำลังจากคู่ต่อสู้ชาวปาเลสไตน์เลือกที่จะยอมแพ้เมื่อเห็นยานพาหนะของกองทัพเข้ามาใกล้อย่างช้าๆโอมาก็ทำได้เพียงหยุดอยู่กับที่จับศีรษะด้วยมือทั้งสองข้างอย่าขยับเมื่อเขาเห็นเช่นนั้นก็ทำได้แค่ยกมือขึ้นคลุมศีรษะตามคำสั่งของทหารอิสราเอลเห็นชาวปาเลสไตน์ต่อหน้าฉันก็เชื่อฟังอย่างนั้นทหารที่อยู่ข้างหลังเขาสั่งให้โอมายกเสื้อของเขาขึ้นแล้วหมุนไปรอบๆเห็นว่าคู่ต่อสู้ไม่มีอาวุธติดตัวเลยเมื่อมาถึงจุดนี้ชาวยิวทั้งสามคนก็ปลอบเขาและบอกให้เขามาที่นี่รอจนกว่าจะปิดเริ่มดูถูกบุคลิกของเขาอีกครั้งทหารบอกให้โอมายืนขึ้นบนก้อนหินจากนั้นยืนนิ่งอยู่ในท่านั้นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงถ้าไม่เช่นนั้นสิ่งที่รอคุณอยู่ก็คือกระสุนแม้จะต้องเผชิญกับความอัปยศสูนี้ก็ตามโอมายังคิดต่อไปว่าการเพิ่มสิ่งใดสิ่งหนึ่งย่อมดีกว่าการเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปแต่ข้างหลังเขาเขาได้เสียงหัวเราะและคำสาปแช่งสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปเรื่องนี้จะจบได้ยัง หากคุณเป็นผู้ชายจงทิ้งอาวุธของคุณแล้วต่อสู้กับฉันเห็นโอมาก้าวร้าวชาวยิวที่หวาดกลัวตีกลับทันทีแต่มองดูชายที่นอนอยู่บนพื้นคร่ำครวญทหารยังเข้าใจด้วยว่าปฏิกิริยาของพวกเขานั้นแหวกแนวเกินไปเพื่อให้สามารถกลับมาเผชิญหน้าเพื่อนร่วมทีมได้เขาบังคับให้โอมาใช้ท่าไก่ยืนบนก้อนหินเผชิญหน้ากับทหารยิวผู้ทรงพลังด้วยพลังนี้โอมาทำได้เพียงส่ง รอจนเบื่อเล่นก่อนจะขับรถออกไปจากที่นี่แต่มองขบวนรถชาวยิวเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆเมฆควันพุ่งผ่านหัวใจของโอมาจากนั้นเขาก็ดึงเชือกและเตรียมที่จะปีนอีกครั้งผนังกั้นมีความสูงถึงแปดเมตรอาคารยาวเจ็ดร้อยกิโลเมตรนี้สร้างโดยอิสราเอลวัตถุประสงค์คือการแยกปาเลสไตน์และอิสราเอลออกจากกันโดยสิ้นเชิงการดำเนินการบังคับใช้เพื่อสร้างกำแพงแยกในไม่ช้าก็ถูกสหประชาชาติและสังคมระหว่างประเทศประณามแต่อิสราเอลแสดงออกมาการสร้างกำแพงกั้นเป็นปัญหาทางการเมืองไม่ใช่ปัญหาทางกฎหมายดังนั้นพวกเขาจึงปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามคำตัดสินของศาลระหว่างประเทศที่ให้ถอดถอนคำตัดสินดังกล่าวหลังจากที่โอมาโตขึ้นเขาก็ไปอยู่กับพ่อแม่อาศัยอยู่ในกำแพงเวสต์แบงก์ปัจจุบันเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลที่ถูกยึดครองโดยชาวยิวดังนั้นคุณจึงสามารถข้ามกำแพงนี้ได้เท่านั้นไปเยี่ยมคนรักและเพื่อนของคุณที่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงในเวลานี้โอมารู้สึกอับอายและไม่เต็มใจอย่างยิ่งเขาคุยเรื่องนี้กับเพื่อนสองคนหลังจากฟังแล้วทั้งสองคนก็มีปฏิกิริยารุนแรงโดยเฉพาะทาเรกซึ่งเป็นองค์กรต่อต้านผู้รุกรานตัดสินใจช่วยโอมาแก้แค้น ทหารอิสราเอลสามนายถือปืนบังคับชายชาวปาเลสไตน์ให้อับอายบนทางหลวงเพื่อนสองคนของเขารู้เรื่องนี้ตัดสินใจแก้แค้นทหารชาวยิวสามคนไปค่ายอิสราเอลดูทหารที่ลาดตระเวนอยู่ข้างในทอเรกมอบปืนสไนเปอร์ให้เพื่อนสนิทที่อยู่ข้างๆอัมจัดถูกบังคับให้ไม่ทำอะไรนอกจากยอมรับภารกิจฆาตกรรมนี้เสียงปืนดังขึ้นทหารชาวยิวอิสราเอลคนหนึ่งล้มลงกับพื้นเสียชีวิตทันทีเมื่อเห็นเช่นนั้นคนโง่ทั้งสามก็รีบออกจากที่นี่ไปบนถนนพวกเขาไม่ได้พูดอะไรสักคำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นโอมาอยู่คนเดียวเพื่อทำลายรถที่ถูกขโมยไปหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็รู้สึกว่างานของพวกเขาไร้ที่ติดังนั้นจงใช้ชีวิตตามปกติต่อไปไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็คิดว่าเหตุการณ์การลอบสังหารคลี่คลายลงแล้วรวมตัวกันรับลมเย็นฉันไม่ได้คาดหวังที่จะนั่งลงตำรวจมาตำรวจมา สามคนก็วิ่งหนีไปทันที ตำรวจชาวยิวหลายสิบนายติดตามอย่างต่อเนื่อง พวกเขาไม่มีความมั่นใจในการเข้าสู่ดินแดนของผู้อื่น ในที่สุดพี่น้องทั้งสามก็ทำได้เพียงแยกจากกันและหนีไป โอมาอาศัยความกล้าหาญหลายปีเพื่อเอาชนะกำแพงที่โดดเดี่ยว ตัดตำรวจทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย แต่ดูเหมือนว่าตำรวจจะไม่หยุดถ้าไม่บรรลุเป้าหมาย ระดมกำลังตำรวจจำนวนมาก เห็นถนนทั้งสองข้างถูกตำรวจยิวปิดกั้น ภายใต้สถานการณ์เร่งด่วน โอมาทำได้เพียงบุกเข้าไปในบ้านของชาวปาเลสไตน์เท่านั้น หาทางที่จะมีชีวิตอยู่ แต่ทุกคนที่นี่ดูเหมือนจะเกลียดชาวยิวเหมือนกัน เมื่อเห็นเช่นนั้นเจ้าของบ้านก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันจึงทำความดี ฉันคิดว่ามีความช่วยเหลือ สามารถหลีกเลี่ยงการปิดล้อมของตำรวจชาวยิวได้ แต่ชัดเจนว่าศัตรูเตรียมพร้อมเต็มที่ พวกเขาอยู่ข้างนอกแล้วรอให้ผู้กระทำผิดบังคับเข้าไปในตาข่าย ดังนั้นโอมาจึงถูกพาตัวไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมา พบว่าเขาอยู่ในคุกอิสราเอล หลังจากนั้นผู้คุมก็เริ่มลงโทษเขาอย่างรุนแรง แม้ว่าจะถูกชาวยิวทรมานและทารุณกรรมก็ตาม โอมายังไม่เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการสังหารทหาร น่าเสียดายที่ไม่มีหลักฐาน รัฐบาลอิสราเอลไม่สามารถตัดสินเขาอย่างยุติธรรมและชอบธรรมได้ ฉันไม่เห็นว่ามันจะยากแค่ไหน ตำรวจทำได้เพียงส่งชาวยิวเท่านั้น แกล้งทำเป็นว่าเป็นผู้ถูกลงโทษเพื่อเข้าใกล้เขา เมื่อเห็นคนมาก็ดูไม่เป็นอันตราย ในที่สุดโอมาก็ลดความระมัดระวังลง การพูดอะไรบางอย่างเกือบจะฆ่าเขาได้ ฉันจะไม่มีวันสารภาพ วันรุ่งขึ้นโอมาก็ปรากฏตัวในห้องสอบสวน แต่คราวนี้สิ่งที่รอเขาอยู่ไม่ใช่การทรมานอย่างรุนแรง ฉันจะไม่มีวันสารภาพ ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยจากเครื่องบันทึก โอมาตกตะลึง ณ จุดนี้ไม่ว่าฉันจะโง่แค่ไหนฉันรู้ว่าฉันถูกหลอก โดยพื้นฐานแล้วเราไม่สนใจว่าใครฆ่าทหาร สิ่งที่เราต้องการคือหัวหน้าทาเร็กผู้นำองค์กรต่อต้าน เพียงแค่ต้องการให้คุณช่วยเรา คุณสามารถมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ในที่สุดโอมาก็ประนีประนอม ตำรวจชาวยิวก็ปล่อยตัวเขาด้วย ให้เวลาฉันหนึ่งเดือน ช่วยพวกเขาค้นหาฆาตกรทหารอิสราเอล ชายคนนี้เพิ่งออกจากคุกอิสราเอล พบเพื่อนและวางแผนจะสังหารทหารชาวยิว จากนั้นเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เขาได้เจรจากับตำรวจแล้ว คุณออกไปได้อย่างไร มอบคุณให้กับพวกเขา พวกเขาต้องการให้ฉันตัดหัวของคุณออกแล้วมอบให้พวกเขา โอมาทรยศอีกครั้ง พูดสิ่งที่อยู่ในใจของคุณออกมา คือการใช้ประโยชน์จากอัตลักษณ์สองเท่าของเขาในฐานะสายลับเพื่อถ่ายทอดคำพูด วางกับดักสำหรับชาวอิสราเอลรอให้พวกเขาเข้าไป โอมาให้ข้อมูลเท็จแก่ตำรวจชาวยิว จากนั้นพี่น้องก็นำหน่วยกำจัดปลวกไปยังจุดซุ่มโจมตี แต่สมาชิกในทีมที่อยู่นอกหน้าต่างก็โป๊ท่าเช่นกัน แค่รอให้เหยื่อเข้ามา ในขณะนี้เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งในเวลาที่ผิด มีการแลกเปลี่ยนตำแหน่งของเหยื่อและนักล่า องค์กรประท้วงก็สูญเสียสมาชิกสี่คนไปด้วย แต่ทุกคนก็คิดเช่นนั้น การย้ายครั้งนี้ล้มเหลวเพราะโอมา ในไม่ช้าเขาก็ร่วมมือกับตำรวจชาวยิวเพื่อสร้างเครือข่ายเพื่อจับกุมองค์กรประท้วง แม้แต่แฟนสาวของเขามาหลายปีก็ไม่เชื่อเขา ในขณะนี้แม้ว่าโอมาจะมีปากนับร้อยปากแต่เขาก็ไม่สามารถพูดได้ชัดเจน ทันใดนั้นเขาก็จำอะไรบางอย่างได้ เมื่อการกระทำกำลังจะเริ่มต้นขึ้น อัมจัดแอบออกจากที่เกิดเหตุซุ่มโจมตี การกระทำนี้เองที่ทำให้โอมาสงสัยและเข้าใจไม่ได้ แล้วเขาก็โกรธและออกตามหาอัมจาดถามด้วยความจริงจังมาก ในที่สุดเขาก็บอกความจริง ทำไมต้องขายเรา ฉันทำให้นาเดียท้อง เมื่อได้ยินสิ่งนี้โอมาก็ตกตะลึง นาเดียเป็นแฟนสาวของเขา ปรากฏว่าเราไม่รู้ว่าตำรวจชาวยิวใช้อุบายอะไร รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างอัมจาดกับนาเดีย เขายังใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เพื่อเริ่มข่มขู่อัมจาดจะต้องรู้ในปาเลสไตน์ ผลที่ตามมาของการตั้งครรภ์ก่อนแต่งงานนั้นร้ายแรงอย่างยิ่ง ดังนั้นอัมจาดจึงทำได้เพียงฟังคำสั่งจากตำรวจชาวยิวเท่านั้น นอกจากนี้ยังเปิดเผยสถานที่ซุ่มโจมตีครั้งนี้อีกด้วย แม้ว่าตอนนี้โอมาจะเจ็บปวดมากแต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่มันเกิดขึ้น เพื่อชะล้างความระแวงสงสัยเป็นคนทรยศ โอมาทำได้เพียงพาอัมจัดไปตามหาทาเรกขององค์กรต่อต้าน แต่ทาเรกรู้ว่ามีความชั่วร้ายประเภทนี้อยู่เบื้องหลังเขา ก็โกรธขึ้นมาทันที ฉันอยากจะหยิบปืนออกมาแล้วยิงอัมจัดจนตาย เมื่อเห็นเช่นนี้โอมาก็ทำได้แค่ก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยุดเขา แต่ในขณะที่พวกเขากำลังทะเลาะกัน เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งในเวลาที่ผิด ทาเรกจึงเสียชีวิตจากการยิงผิด เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้ทิ้งให้โอมาต้องสูญเสีย แต่การตายของทาเรกก็เป็นจริง เพื่อสงบสติอารมณ์และพาผู้คนออกไปจากที่นั่น ทั้งสองตัดสินใจส่งมอบร่างของทาเรกให้กับตำรวจชาวยิว นี่ถือเป็นการปฏิบัติตามสัญญาในเรือนจำด้วย หลังจากนี้โอมามอบทรัพย์สินทั้งหมดของเขาให้กับอัมจาด ยังบอกให้เขาปฏิบัติต่อนาเดียให้ดีด้วย พริบตาเดียวก็ผ่านไปสองปีแล้ว โอมาไม่ปรากฏที่อีกฟากหนึ่งของกำแพงอีกต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง หัวหน้าตำรวจชาวยิวกลับมาที่บ้านอีกครั้ง เพราะหลังจากที่ทาเรกเสียชีวิต แม้ว่าองค์กรประท้วงจะยังไม่ยุบก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวล ตอนนี้ตัวละครอื่นโดดเด่น เริ่มนำพวกเขาไปโจมตีอิสราเอล หัวหน้าจึงหวังว่าโอมาจะออกจากภูเขา แต่จะทำลายองค์ประกอบที่ไม่เสถียรเหล่านี้แทน คุณต้องเข้าใจว่าฉันสามารถทำลายคุณได้ ภัยคุกคามจากผู้นำ โอมาอดไม่ได้ที่จะจริงจัง เขาจึงอยากปีนข้ามกำแพงโดดเดี่ยวอีกครั้ง ไปหาอัมจัดเพื่อเจรจาหาทางแก้ไข แต่ที่เดียวกันเชือกเดียวกัน เมื่อสองปีก่อนเขาสามารถไปฝั่งตรงข้ามได้อย่างง่ายดาย ในขณะนี้ฉันทำอะไรไม่ถูก ในที่สุดด้วยความช่วยเหลือของชายชรา โอมาประสบปัญหาในการปีนขึ้น แต่ไปบ้านแฟนเก่าของฉัน พบว่าอัมจัดไม่ได้อยู่ที่นี่ ระหว่างรอเขามองดูลูกสองคนของเธอ โอมาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอกหัก ชีวิตอันสงบสุขนี้ควรเป็นของคุณ แต่ทั้งสองก็คุยกันตลอดไป ทันใดนั้นโอมาก็ค้นพบ ก่อนแต่งงานนาเดียไม่เคยตั้งครรภ์เลย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นคำโกหกที่อัมจัดสร้างขึ้น เพื่อไปรับนาเดีย จากจุดเริ่มต้นเขาเป็นการตอบสนองภายใน เข้าใจทุกอย่างแล้ว โอมาไม่ได้บอกความจริงอันโหดร้ายด้วยความโกรธ ฉันเสียใจ ตอนนี้เขาได้ตัดสินใจแล้ว วันรุ่งขึ้นโอมาขอให้ตำรวจชาวยิวออกไป แกนนำคิดว่าตนตกลงเข้าร่วมองค์กรประท้วงแล้ว แต่หลังจากนั้น โอมาฆ่าผู้นำ เขาใช้ชีวิตเพื่อแลกกับชีวิตที่สงบสุขให้กับครอบครัวของนาเดีย มีความลับบางอย่างที่ควรทิ้งไว้ตามลำพังจะดีกว่า